ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ มาแล้วนะคะ คลิปที่ทุกคนอาจจะรอคอยกันอยู่ก็คือเป็นคลิปคำนวณเกี่ยวกับ ตู้ใหม่ หรือว่ากิจกรรมใหม่ที่เข้ามานะคะ เขาเรียกอะไรนะ ช่วยเหลืออสุรา ก็มีวันที่1ถึงวันที่8 มีกิจกรรมทั้งหมด 8 วันในการจุดพลุ แล้วก็ได้วงแหวน ได้ของต่างๆในตู้นะคะ มันจะมีอยู่2อย่างที่จุดพลุด้วยกัน อันแรกเนี่ยจะเป็นจุดพลุโดยการใช้ ตราเนี้ยสีม่วง กับอีกอันนึงคือตรานี้สีแดง ซึ่งตราสีแดงเนี่ยจะได้จากการเติมตังกับใช้เพชรเท่านั้น ส่วนตราสีม่วงเนี่ยจะได้จากลงกิจกรรมประจำวัน ซึ่งของในร้านค้า เอ้ย ซึ่งของรางวัลน่ะไม่ได้ว้าวขนาดนั้น เอาที่ quest ก่อนละกัน ลงประจำวันเนี่ยก็ได้แล้วสีม่วง 2 อันต่อวัน แล้วก็ปลุกพลังวิญญาณยุทธมีเปิดฟรี1ใบ แล้วก็ได้ใบม่วงคืน ก็เปิดแค่นั้นก็พอ ไม่ต้องเปิดถึง2ครั้งก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะเปิดอันนี้ก็แล้วแต่นะ แต่ของรางวัลสีม่วงไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ เติม 160 บาทต่อวัน อันนี้แล้วแต่ว่าใครจะเติมหรือเปล่า ส่วนตัวหลินก็คงจะเติม อาจจะเติม2วันประมาณนั้น อาจจะเติม2วันนะคะ เดี๋ยวไปดูเรื่องการคำนวณกันอีกทีว่าทำไมถึงเติม2วันนะ อ่ะ เข้าคำว่าท้า ก็คือใช้ stamina ครบ หรือว่าใช้ไส้กรอกครบ 8,000 หรือว่า 12,000 ตั้งต้นเนี่ยคิดว่า 8,000 น่าจะถึง จากการที่มีกิจกรรม2กิจที่ผ่านมาที่ใช้ไส้กรอกแต่ละวันให้ถึง 7,000 ไส้กรอกอะ เรายังถึงกันเลย หลินก็เลยมองว่าไส้กรอก 8,000 อันนี้น่าจะถึงใช้ตกเฉลี่ยวันละ 1,000 น่ะ กิจกรรม 8 วันก็วันละ 1,000 ก็น่าจะได้วันสุดท้ายพอดี 30 นะ ส่วนของในตู้ที่มีอะไรน่าสนใจไหม ถ้าเป็นสีม่วงเนี่ยไม่ค่อยจะน่าสนใจสักเท่าไหร่ อาจจะมีเรื่องของ skin ก็สรุปก็คือเมื่อกี้เราจะได้จากอันนั้นอะ 30 ในวันสุดท้าย แล้วก็จากรายวันจะได้วันละ2อัน 8 2 16 ก็เท่ากับได้รวมๆประมาณ 46 อันปะ ประมาณเนาะ ประมาณ 46 อัน ก็คือการันตีรับหีบ 40 ครั้ง ได้รับสูงสุด 10 ครั้ง หีบเทพดาวเหรอ อ๋อ คืออันนี้ อ่ะ ก็จะได้อันเนี้ยค่ะ 1 อัน เป็นแบบการันตี ส่วนอื่นก็สุ่มๆกันไป สีม่วงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ เราไปสีแดงกันดีกว่า สีแดงในของรางวัลในเนี้ยน่าเอาทุกอย่างเลย ทุกอันเลยจริงๆ ตั้งแต่อันนี้ อันนี้ อันนี้ ของพีคๆเลยที่เป็นการันตีข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็คือเรื่องวงแหวน จะเป็นแหวนผีเสื้อที่มาใหม่ แล้วก็แหวนมดรีรันกลับมา แหวนผีเสื้อหรืออะไรตรงเนี้ย การันตี 7 ครั้ง เปิด 7 ได้ 1 วง สูงสุดคือ 64 ซึ่ง เดี๋ยวคำนวณกันว่ามันจะได้กี่วงเท่าไหร่ยังไงบ้างนะคะ สำหรับใครที่เล็งจะทำแสนปีก็คือใช้ 6 วง ทำ200,000ปีคือใช้ 16 วง แล้วก็รู้สึกจะเป็นแหวนมดกับแหวนป่องเขียวเนี่ยสองอันเนี้ยฟิวชั่นกันได้ 800,000 หรือว่าได้ล้านปี แล้วก็ตัวนี้เหมือนกันผีเสื้อกับสาวน้อยหิมะรวมกันจะได้เป็น 800,000 หรือว่าล้านปีนะคะ อย่างละ 400,000 400,000 ทั้งคู่อ่ะ อ่ะ แล้วก็ในกระบี่อสุราอันนี้คือเก็บไว้แล้วก็เอาไปเปิดคำว่าชักตรงเนี้ย ก็จะเปิดได้รับอันนี้อีก ซึ่ง ดาบ 14 อันได้สกิน ดาบ 19 อันได้กระดูกฟิวชั่น ใครที่รอส่วนหัวหรือส่วนอกสักอย่างของหลงหลงอ่ะ ไม่มีมานะคะ มีส่วนแขนมาให้ แล้วก็วงแหวนอันนี้การันตี 24 อาจจะไกลไปสักหน่อย แต่ก็ลองดูกันละกันว่ามันขาดมากน้อยขนาดไหน เพราะเดี๋ยวมันจะมีแพ็คเพชรที่สามารถซื้อดาบได้ แต่บอกตรงๆว่าแพงมาก แพงโคตรๆ อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะ นะ ถ้าเอาแบบน่าสนใจเลยก็จะเป็นมังกรเนี่ยแหละน่าสนใจ แล้วก็สิงโตจานบอกว่ามันหายาก เพิ่งจะมีมารีรันก็รอบนี้แหละ แล้วก็น่าสนใจอีกอันนึงคือช้าง เท่านี้ที่น่าสน อันอื่นคือ มันมีแหวนอื่นทดแทนกันได้ อาจจะมีแหวนห่าน ประมาณนี้ เท่านี้แหละ ส่วนอันนี้ก็เดี๋ยวเราได้จากตัวนี้อยู่แล้ว ไม่ต้องไปเปิดอันนู้นก็ได้ค่ะ เนี่ย 300 ครั้ง หลินตั้งต้นที่ 300 เลยนะ ใครที่จะหวังเป็นงบกรุบงบน้อยนะคะ เลื่อนไปท้ายๆคลิปได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้หลินขอคำนวณแบบการันตีเปิด 300 ครั้งก่อน เพราะว่างบมันค่อนข้างโอเคอยู่พอสมควร ใครมีเพชรในตัวตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 20,000 เพชร บอกเลยว่าเพียงพอที่จะเปิดถึง 300 ครั้งนะ ดูมีแววอยู่นะ อ่ะ เริ่มแรกค่ะ เราจะต้องใช้ตราสีแดงนี้ในการเปิดทั้งหมด 300 อัน เพื่อให้ได้การันตีอันนี้ 300 ครั้ง ถ้าออกก่อนก็ถือว่าโชคดี เอาเป็นว่าเราเป็นคำนวณแบบการันตีเนาะ 300 แรกนี้เสร็จปุ๊บให้ไปที่ท้าค่ะ ท้าใช้เพชรทั้งหมด 30,000 เพชร เราจะได้ตัวนี้กลับมาทั้งหมด 66 อัน 66 อันตรงนี้ก่อนที่จะได้คืนกลับมาต้องไปใช้เพชรก่อน ซึ่งเพชรที่เราจะใช้อ่ะ มันก็คือเข้าร้านค้าค่ะ แล้วก็ร้าน Gift Box ตรงนี้ แพ็ค 688 เพชรต่อแพ็คเนี่ย ให้เราทำการซื้อทั้งหมด 10 แพ็คต่อ 1 วัน ราคาเพชรจะอยู่ที่ 6880 แล้วก็ทำการซื้อไปทั้งหมด 5 วัน เพชรที่เราเสียมันคือ 6880 คูณ 5 วัน จะเท่ากับ 34,400 เพชร แล้วเราจะได้ตราเนี้ยกลับมาเนี่ยทั้งหมด 200 อัน 200 อันนี้เสร็จปุ๊บใช้เพชรครบ 30,000 เสร็จปุ๊บให้กดมารับคำว่าท้า รับทั้งหมดเราจะได้มาอีก 66 อันใช่ไหม จะกลายเป็น 200 บวก 66 เท่ากับ 266 อัน การันตีคือ 300 300 ลบ 266 ก็จะเหลืออีก 34 อัน เสร็จปุ๊บ 34 อันตรงนี้ กลับมาที่ร้านมอค่ะ เราจะทำการซื้อแพ็ค 19 บาท 2 แพ็คนี้ทุกวัน เริ่มตั้งแต่วันนี้เลย ซื้อทุกวันนะคะ ก็เท่ากับ 1 วัน 38 บาท จะได้อันเนี้ยมาอีก 2 อัน แล้วก็ได้เพชรคืนด้วย ก็จะกลายเป็น 38 คูณ 8 วันเท่ากับ 304 บาท จะได้ตรากลับมาทั้งหมดอีก 16 อัน ก็จะกลายเป็น 266 เมื่อกี้บวก 16 มันยังจะขาดอีก 18 อัน 18 อันที่ยังขาดให้มันครบการันตี 300 เนี่ย มีอยู่ 2 ช่องทาง ช่องทางแรกก็คือวันสุดท้ายอะเราค่อยมาดูก็ได้ว่าจะซื้อ 4 แพ็คก็ได้ 4 4 16 แล้วขาดอีกแค่ 2 ก็เท่ากับว่าเราใช้เพชรเพิ่มอีก 2,752 เพชร ขาดอีก 2 อันเพื่อการันตีก็ไปซื้อแพ็ค 69 บาทก็ได้ค่ะ แล้วได้เพชรคืน 300 เพชรด้วย เท่ากับ total เลยนะ total ที่ทุกคนจะต้องซื้อเลยก็คือ 19 บาทซื้อทุกวัน 69 บาทไว้ก่อน แล้วก็ 688 เนี่ย ให้ซื้อ 10 แพ็คต่อ 1 วัน ซื้อไปเลย 5 วัน แล้วหลังจากนั้นค่อยมานั่งคิดว่า 16 18 อันสุดท้ายอะ เราจะจ่ายแบบไหน total เลยก็คือ เพชรจะอยู่ที่ 34,400 บวกกับ 2,752 เพชร จะใช้เพชรทั้งหมด 37,152 เพชรค่ะ แล้วก็เงินจะเป็นตัว 19 บาทอันนี้ก่อน ก็จะเป็น 304 บาท บวกกับ 69 บาท จะกลายเป็น 373 บาท งบประมาณอยู่เท่านี้ ส่วนหลังจากนั้นที่บอกว่างบ 20,000 เพชรก็เพียงพอ เพราะว่าทุกครั้งที่เรามีการจุดพลุเนี่ยแหละ เอาสีตราสีแดงเนี่ยวิ่งไปจุดพลุ เราจะได้อั่งเปาซองกลับคืนมา ซึ่งก่อนที่เราจะได้กลับคืนมาเนี่ย เราจะสามารถรับฟรีจากเพื่อนๆในกิลด์ได้ โดยช่องทางการได้รับเพชรคืน มีทั้งหมด 3 ทางด้วยกัน ทางที่ 1 คือจากของเพื่อน มันจะมีซองสีแดงเนี่ยได้รับ 10 ซองต่อวัน แล้วก็ซองสีม่วง 10 ซองต่อวัน แค่นี้ ซึ่งเฉลี่ยออกมาแล้วอะ ซองแดงบวกซองม่วง จากที่ลองกดดูนะ รายวันน่ะ มันจะได้อยู่ที่ประมาณ 600-700 เพชร ถ้าใครได้มากกว่านี้ก็โชคดี ถ้าใครได้น้อยกว่านี้ก็อาจจะขาดทุนนิดนึง อะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวลองกดรับดูเนี่ย 42 คือค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50 อันนี้ประมาณ 37 อันนี้คือต่ำไป2อันละ อ่ะ อันนี้มา 51 แปลว่าเกินมา1 อย่างเงี้ย มันคือคำว่าค่าเฉลี่ย อันนี้ก็น้อยอยู่ อันนี้ค่าเฉลี่ยหลินน่าจะไม่ได้ละ น่าจะประมาณ 40 ค่าเฉลี่ยหลินเมื่อกี้น่าจะ 40 ใบม่วงเนี่ย จริงๆ ตอนแรกหลินคำนวณไปแค่ 5 เองนะ 5 เพชรต่อซองสีม่วงอะ แต่ถ้าได้มากกว่านั้นก็ หรือว่าถั่วเฉลี่ยแล้วนั่นแหละ อย่างที่ถั่วเฉลี่ยไปนะคะ อ่ะ ช่องทางที่1 ที่เมื่อกี้บอกคือจากซองของเพื่อน ซองแดงหลินคำนวณไว้ที่ค่าเฉลี่ย 50 เพชรต่อ 1 ซอง ซองม่วงค่าเฉลี่ยคือ 5 เพชรต่อ 1 ซอง ถ้ามากน้อยกว่านั้นน่ะ มันคือ เอเวอเรสต์กัน โดยง่ายๆเลยคือ ซองแดงซองม่วงของเพื่อน 20 ซองต่อวัน เฉลี่ย 600-700 เพชรต่อวัน แล้วก็เอามาคูณอีก 8 วัน เท่ากับ 4,800 เพชรที่เราจะได้คืนกลับมา อันนี้ค่าเฉลี่ยนะคะ เสร็จปุ๊บ อันที่2 คือจาก quest ที่เราทำการใช้เพชรสะสมครบ 30,000 เพชร เราจะได้ตัวนี้กลับมาทั้งหมด 66 แล้วก็ไปกดเปิดของเมื่อกี้ที่คำนวณกันไปอ่ะ อันนี้จะได้กลับมาทั้งหมด 66 อัน แล้วเราก็วิ่งไปเปิดจุดพลุ ก็เท่ากับค่าเฉลี่ยเหมือนเดิมนะคะ คือตกซองละ 40-50 เพชร โดยค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ 66 คูณ 50 จะเท่ากับ 3,300 เพชร อันนี้ช่องทางที่2นะ ต่อไปช่องทางที่3 ก็คือที่เราทำการซื้อแพ็คไอ้พวกนี้แหละ 6880 ต่อ 1 วัน ซื้อทั้งหมด 5 วันที่หลินบอกไป เราจะได้มาทั้งหมด 40 คูณ 50 เท่ากับ 2,000 เพชร แล้วก็ 2,000 เพชรเนี้ยคือค่าเฉลี่ยต่อวัน แล้วเราก็ไปคูณอีก 5 วัน เพราะต้องการทำการซื้อแพ็คเนี้ย 5 วัน จะได้เท่ากับ 10,000 เพชร รวม total เลยก็คือช่องทางแรก ช่องทาง2 ช่องทาง3 รวมแล้วอะเพชรที่ได้กลับคืนมาอยู่ที่ประมาณ 18,000 เพชร อาจจะมากกว่านี้ก็ได้ ถ้าหากว่าใครเปิดซองได้เยอะกว่านี้นะคะ หมายถึงว่าเปิดซองได้จากเพื่อนๆ หรือได้จากตัวเองอะไรเงี้ยได้เยอะกว่านี้ก็ ค่าเฉลี่ยกันไปอะเกือบ 20,000 อะเอาง่ายๆ แล้วเราก็เอาค่าตรงเนี้ยไปลบกับตั้งต้นที่เราใช้เพชรจริงๆคือ 37,000 เมื่อกี้ ลบออกมาแล้วอะสุดท้ายเราใช้เพชรอยู่จริงๆอะคือประมาณ 19,000 เพชร ซึ่งอยู่ในงบประมาณ 20,000 เพชร หลินคิดว่าใครที่ตอนนี้มีงบประมาณเพชรอยู่ที่ 20,000 น่าจะเพียงพอได้ทุกอย่างของในตู้นี้ ซึ่ง 300 ครั้งที่หลินคำนวณอะมันคือได้ทั้งแหวน การันตีวงละ 7 ครั้งใช่ไหม 300 ครั้งก็เท่ากับ 42 วง คุณจะได้ตัวเนี้ยแหวนมา 42 วง 1 วงทำ 200,000 ปีก็คือ 16 วง แปลว่าคุณจะได้ทำ แหวนแบบ 200,000 ปีแน่ๆอะ ก็ประมาณ 2 วงเต็มอะ 2 วงเต็มคือได้แน่ๆเลย ไม่ว่าจะเป็นผีเสื้อหรือว่าแหวนมด แล้วก็ที่เหลือ ที่แบบ เอาไปแล้วเท่าไหร่นะ 16 บวก 16 ใช่ไหม 32 42 อ่ะ อีก 10 วง อีก 10 วงนี้น่าจะได้ 150,000 ได้ไหม น่าจะ 150,000 ก็ลองดูว่าจะไปทำ เงี้ยว ว่าจะไปทำตัวไหน ตัวสาวน้อย หรือว่าตัวแบบป่องเขียวเพื่อมาฟิวชั่นกันเพิ่มเติมนะคะ อ่ะ แล้วก็อันนี้กระบี่อสุรา30 ครั้งได้รับสูงสุด 10 ครั้งเนี่ยก็คือได้ตัวเนี้ย 10 อัน กระบี่ 10 อันสูงสุด แล้วเราก็ได้ช่วยเหลือทั้งเซิร์ฟ ตรงนี้ได้มาอีก 1 2 3 4 5 อัน เป็น 15 อัน 15 อันขั้นต่ำเลยคือ 14 อันได้ skin แน่นอน 1 อัน ก็อันเนี้ยได้แน่ๆ หลินคิดว่าได้แน่ๆ ถ้าใครใช้งบประมาณที่หลินบอกไปเมื่อกี้นะ ส่วนใครจะเอากระดูกฟิวชั่น ก็อาจจะต้องซื้อเพิ่มอีก 4 อัน ซื้อเพิ่มอีก4อัน ก็เดี๋ยวไปดูที่ร้านค้าตรงนี้ก็ได้วันสุดท้ายอ่ะ มันมีตรงนี้ก็คือเปิดใช้ 20 อันได้ฟรีมาอันหนึ่งด้วย เปิดใช้ 40 ได้ฟรีอันหนึ่ง แล้วจานก็บอกมันจะไปเรื่อยๆเป็น 60 80 อะไรอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ ซึ่งอันนั้นน่ะหรือว่าเราเปิดถึง 300 ครั้งอ่ะ มันก็น่าจะได้ดาบ มาในระดับหนึ่งแหละ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่า มันขาดอีกเท่าไหร่ อย่างตัวนี้อาจจะพอไปถึงได้ ส่วนแหวนเนี่ย 24 อันที่ต้องใช้อ่ะ อาจจะต้องซื้อเพิ่ม ซึ่งตอนซื้อเพิ่มมันจะราคาอยู่ที่อันละ 1,688 อันนี้คิดกันเองอีกทีนึงนะคะว่าคุณมีเพชรเหลือไหมที่จะ มาซื้อแล้วมันคุ้มหรือเปล่าที่จะเอาอะไรอย่างเงี้ย โดยปกติส่วนมาก แหวน 200,000 ก็ดูน่าจะคุ้มค่าแหละ ลองดูแล้วกัน ลองดูกันเองอีกทีนึงนะคะ อ่ะ ไป เท่านี้แหละ เดี๋ยวดินขอไป ลองตีบอสใดๆ เพราะว่าไอ้ buff ทุกอย่างที่เราซื้อมา เออใช่ ไอ้ทุกอย่างที่เราซื้อมามันได้ buff อันนี้ด้วยของขวัญเทพอสุรา เราสามารถเอาไป ตีบอสได้ มันมีตัวตีบอสอยู่ แล้วก็ 19 บาท 2 แพ็ค ฉันไม่ได้กดซื้อผิด โอเค ค่ะ เท่านี้ ที่หลินจะซื้อรายวันนะ ใครจะซื้อตามก็ซื้อตามกันมานะ 19 บาทซื้อทุกวัน 8 วัน 688 หลินจะซื้อแค่ 5 วันเท่านั้น ค่ะ ใครไม่มีกระบี่อันนี้เลยก็ไปซื้อเอานะ มันอยู่ตรงนี้แหละตำแหน่งเทพแล้วก็เป็นกระบี่อสุราที่มีทั้งหมด 6 ชิ้น ซึ่งอันนี้หลินยังไม่มี เดี๋ยวน่าจะได้จากตู้ในครั้งนี้แหละ แล้วก็ 2 ชิ้นที่ได้เนี่ย ฝักอสุรากับลำตัวกระบี่ ซึ่งก็ได้จากไอตัวนี้แหละที่เราเปิด 300 กันเนี่ย สิ่งที่เราจะได้นะเมื่อกี้ทั้งหมดงบประมาณ 20,000 เพชรกับอีก 300 กว่าบาทกรุบๆตรงนั้นน่ะ ทั้งหมดตรงนี้ก็คือจะได้แหวนทั้งหมด 42 วง อันนี้ถ้าการันตีนะ ถ้าใครได้มากกว่านั้นก็คือโชคดี กระบี่อสุราเมื่อกี้นะคะ 10 เล่ม ได้สูงสุดแค่ 10 อันเท่านั้น แล้วก็เนี่ยตัวนี้ฝักกระบี่ 1 อัน แล้วก็ลำตัว 1 อัน แล้วก็อันนี้ที่หลินบอกว่าหลินยังไม่มีด้ามกระบี่มา คิดว่าน่าจะออกมาอยู่ระดับล่างๆอ่ะ น่าจะออกอยู่เนาะ เออ ใช่แหละ ค่ะ <laughs> ไป เดี๋ยวหลินไปตีบอสก่อน บอสอยู่ไหนนะ อันนี้อสุรากำจัดสิ่งชั่วร้าย มี buff ทั้งหมด 84 ชั้น จัดทีมตรงไหนก่อน อ๋อ แล้วน่าจะต้องมารู้แต้มสะสมที่ปลดล็อกจึงจะได้เหรอ เอาสีทองแล้วกัน ทองน่าจะดูดีกว่าฟ้า อันนี้ก็คือมั่วล้วนๆ อ๋อ นี่ไง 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 มันมีเขียนอยู่ข้างบนหัว แต้มเอาชนะ 5 แต้มเอาชนะ 5 แล้วก็สีฟ้าคือแต้มได้2 แต่เขาไม่คิดจะให้ทีมเราก่อนเลยเหรอ คือเราใช้ทีมอะไรเนี่ย เหมือนจะทีมตีกระดูกเราปกตินะ
我必须守护我的伙伴。流光
30สังหารใน turn อ๋อต้องชนะภายใน30 turn ถูกไหม แล้วเราก็จะได้แต้มมาปะ ใช่ฉันจะมีแต้มอยู่5โอเค แต้มเอาชนะ10ก็คือต้องไปตบสีทองอีกสักรอบ ถูกไหม ใช่แหละ โอเคแล้วก็วิ่งไปตบบอสใหญ่ ฮะ โดยที่ ฉันใช้เซลโอชูล่ามา
想瞧我，是你最大的错误。
ในหนึ่งวันมันตบได้กี่ตัวเหรอ ทำไมคะแนนเขาดูพุ่งพรวดกันไปไกลจังอะ อันนี้สะสม10แต้มมีอยู่26แต้ม ปลดล็อกเขตใหม่ด้วย อ๋อหนึ่งสองสามหรือป่ะ อ๋อ โอเค เหมือนจะเข้าใจ เหมือนจะเข้าใจวิ่งวิ่งไปหาบอสที่ถูกต้องก่อนเดี๋ยว <laughs> ขอไปหาอันนี้10แต้มเหมือนกันงั้นฉันไปได้เลยปะ อ๋อไม่ได้ ต้องเก็บใหม่ก่อน อ๋อโอเคแล้วสรุปแล้วก็คือมันไป มันไปเรื่อยๆต้นกำเนิดอะไปเรื่อยๆแล้วก็อันนี้รอบนอกหนึ่งนี่อาจจะเป็น อาจจะใช่แล้วแหละคือเริ่มแรกอะเราอย่าวิ่งวิ่งกดเนี่ยมันเป็นลูกสมุนวิ่งมาเว้ยฉะนั้นเรากดออกนะไม่งั้นแต้มเราได้น้อยเว้ย เราต้อง <laughs> เราต้องวิ่งหลบลูกสมุนอะเอาสีทองค่ะเราจะเอาสีทอง เออเนี่ยแล้วก็ตบลูกสมุนไปสองครั้งน่าจะได้มา10แต้มแล้วก็ค่อยไปตีบอสตัวใหญ่ตรงกลางอีกตัวหนึ่ง โอเค อีกสักรอบ แต่ฉันจะเจอตัวใหญ่เมื่อไหร่เนี่ย อันนี้ กันจากข้างหน้าใช่ ปั๊บ ปั๊บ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  จุดจบเรียบร้อย ว้ายนานอยู่นะ ก็นานอยู่เด้อ นี่โซเสี่ยวเย่ละ ไอ้รอบนอกหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นบอสใหญ่ไหมน่าจะเป็นบอสน้องคันสอนแล้วหรือยัง
神光护体之下，九宝琉璃塔真身。
ฟับ เออยังไม่ตาย โอเค จบด้วยพี่หลิวค่ะพี่ซานกับเสี่ยวอู่ไม่ได้มาทำอะไรเลย โอเค แล้วก็ไปรอบนอก มีอีกไหมเนี่ย มีรอบนอกสองด้วยอ่ะหลินว่าน่าจะไปเรื่อยๆว่ะ โอเคสับตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะเล่นตีรอบนอกอะไปเรื่อยๆแต่ไม่รู้ว่ามาถึงชั้นตัวเนี้ยคือชั้นที่เท่าไหร่แต่ก็ลองตีๆกันไปก่อนละกันอันนี้เดี๋ยวหลินน่าจะได้คลิปประมาณเท่านี้เรื่องของการคำนวณก็ใช้จ่ายตามงบประมาณที่ทุกคนมีแล้วกันนะสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องบอสเราค่อยมาว่ากันในไลฟ์อีกทีนึงน่าจะวันเสาร์ละกันเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย thank you ขอบคุณทุกคนมากๆไว้เจอกันจ้า